แล้วนะคะสะดือแม่น้ำโขง
ห้องน้ำ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ
วันนี้กูถ่ายแต่รูปวิวเท่านั้นเลยไม่มีรูปตัวเอง
เหมือนกัน นี่นะคะคือ เอ่อเรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงนะคะ เป็นจุดจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงกันนะคะ หน้าฝนน้ำจะไหลเชี่ยวนิดนึงค่ะ คือสะดือโขงนะคะ ส่วนที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง ลึกจริง แต่แปลกแต่อย่างหนึ่งคือตรงนี้เขาบอกว่าที่ให้อาหารปลา แต่ตั้งแต่ลงมาเจ๊บ้ายังไม่เจอที่ให้อาหารปลาเลยค่ะ ช่วงนี้น้ำอาจจะไหลแรงนิดนึงนะคะ พอดีเป็นช่วงมรสุมพอดี สะดือแม่น้ำโขงนะคะ อยู่วัดอาหงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ตรงพระอุโบสถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันค่ะ ร้อน นี่คือบริเวณเอ่อที่ประดิษฐานพระอุโบสถนะคะ ประดิษฐานพระข้างในนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันค่ะ พอดีช่วงที่เรามาเป็นช่วงออกพรรษานะคะ ก็จะค่อนข้างมีนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรค่ะ ตรงข้างๆนี่คือวิหารหลวงพ่อสุโขทัยนะคะ โอ้มีหิน ตรงนี้จะเป็นอุทยานหินงามอาหงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูความสวยงามของหินข้างในกันนะคะ ข้างในข้างในสวยนะคะ ข้างในก็จะมีถ้ำด้วย เป็นถ้ำพระอุปคุตเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันค่ะ
แสดงว่า
เราขึ้นทางนี้แล้วลงทางนู้นก็ได้พี่ที เฮ้ย นั่นแหละ โอเค ปลาเอาแบบนี้ปลายืนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระในวิหารพระพุทธชินราชกันนะคะ เป็นเอ่อองค์พระพุทธชินราชจำลองนะคะ
เดี๋ยวขอของแบตเตอรี่ก่อนแป๊บนึง
ไม่รู้เจ้าอยู่ธนาคารเปิดธนาคาร